เปิดประชุมในส่วนของกลยุทธ์หุ้นนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะ แนวโน้มตลาดหุ้นไทยในวันนี้เรามองว่าน่าจะมีความผันผวนในระดับสูงท่ามกลางการติดตามสถานการณ์น้ำท่วมนะคะ ในช่วงที่เราหยุด ทำการไปที่เป็นวันหยุดยาวของเราในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยตลาดหุ้นต่างประเทศเนี่ยค่อนข้างดีดตัวขึ้นมา เยอะนะคะค่อนข้างแรงบนความคาดหวังในทางบวกเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาหนี้ของทางด้านยุโรปนะคะอย่างเช่นดัชนีดาวโจนส์ในช่วงสองวันทำการที่ผ่านมานะคะคือวันศุกร์กับวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยปรับขึ้นรวมกันประมาณสามร้อยเจ็ดสิบจุดนะคะราคาน้ำมันดิบที่ตลาดไนเม็กซ์เนี่ยก็ดีดตัวขึ้นเกือบหกเหรียญนะคะเพราะฉะนั้นมองว่า sentiment การลงทุนของตลาดโลกจากเรื่องของ วิกฤตหนี้ยุโรปเนี่ยเริ่มผ่อนคลายลงบางส่วนนะคะถ้าเป็นช่วงปกติของเราเนี่ยน่าวันนี้ที่เราเปิดมาวันแรกเนี่ยน่าจะมีการบวกชดเชยเป็นจำนวนมากนะคะอย่างเมื่อวานนี้ห่างเสงเปิดทำการก็บวกไปกว่าเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยกว่าจุดนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยในภาวะที่เรายังคงมีปัจจัยลบภายในประเทศที่ต้องตามดูอยู่เรื่องของภาวะน้ำท่วมที่กำลังเข้าสู่กรุงเทพนะคะตรงนี้เนี่ยเรามองว่าจะเป็น factor ที่เข้ามาชุมาฉุดตลาดนะคะเพราะฉะนั้นมองแนวโน้มกรอบการเคลื่อนไหวยังคงเป็นกรอบแนวโน้มทางลงต่อจนกว่าจะมีความเปลี่ยนแปลงของปัจจัยที่ชัดเจนมากกว่านี้นะคะในระหว่างนี้คงต้องติดตามสถานการณ์น้ำต่อไปอย่างใกล้ชิดนะคะทำให้เรามองว่าการดีดตัวที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงต้นของ ภาพรวมในวันนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นเพียงในช่วงสั้นนะคะต้องยังต้องระมัดระวังเรื่องของการ take profit หรือว่าทำกำไรในระยะสั้นในช่วงดีดตัวนะคะในระหว่างที่วันนี้จะมีการประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะก็มีหลายอย่างที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์น้ำที่จะรอการอนุมัติจากคณะรัฐมนตรีนะคะส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของ เอ่อเรื่องของการเสนอวันหยุดด้วยนะคะเพราะฉะนั้นวันทำการที่อาจจะดูสั้นลง ในรอบสัปดาห์นี้เนี่ยก็อาจจะเป็น factor หนึ่งที่ทำให้ volume การซื้อขายเนี่ย ยังคงทรงตัวอยู่ในระดับที่ค่อนข้างเบาบางนะคะหลังจากที่เราเผชิญเรื่องของสถานการณ์น้ำแล้วทำให้ volume เนี่ยดูเบาบางลงอยู่แล้วในช่วงตั้งแต่ช่วงสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ปัจจัยในระยะสั้นนี้คงต้องตามเรื่องน้ำเป็นหลักนะคะแล้วก็ ในเรื่องของหนี้ของทางด้านยุโรปเนี่ยจะมี การประชุมสุดยอดสุดยอดผู้นำทางด้าน อี ยู นะคะคือหรือว่า อี ยู Summit เนี่ย หลังจากที่ผ่านการหารือในช่วงสุดสัปดาห์ไปแล้วเนี่ยจะมี การทำการตัดสินใจขั้นสุดท้ายเนี่ยในวันพุธที่จะถึงนี้นะคะคือวันที่ ยี่สิบหก นะคะก็ต้องตามดูสอง factor หลักนะคะอันนึงจากภายในแล้วก็อันนึงจากภายนอกนะคะคำแนะนำการลงทุนในระยะสั้นเรายังคงพอร์ตเพียงแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามเดิมนะคะหุ้นที่ถืออยู่ในพอร์ตเนี่ย เราคงตัว บี จี เอช แล้วก็ตัว ซี พี เอฟ เอาไว้นะคะที่ปรับออกวันนี้ตัวหนึ่งก็คือตัว ดี แท็ก นะคะเนื่องจากมีการประกาศเลื่อนการจ่ายปันผลพิเศษออกไปนะคะก็ให้ take profit ออกไปก่อนนะคะในส่วนของหุ้นที่ปรับเข้าสองตัววันนี้นะคะตัวแรกคือตัวปตท.สผ.นะคะตัวนี้เราแนะนำเข้ามาเก็งกำไรตามการดีดตัวของราคาน้ำมันโลกนะคะที่กลับมายืนเหนือ เก้าสิบ เหรียญต่อบาร์เรลอีกครั้งหนึ่งนะคะโดยเมื่อวานนี้เนี่ยวันจันทร์เนี่ยไนเม็กซ์ปิดบวกไป ส จุดแปดเจ็ด เหรียญนะคะ หรือประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ กว่านะคะ กลับมายืนอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ดจุดสองเจ็ด เหรียญต่อบาร์เรลนะคะ ก็ให้แนะนำเทรดตัว พี ที อี พี นะคะ ราคาพื้นฐานเนี่ยมอง สองร้อยสิบสี่ บาทนะคะ กรอบแนวรับแนวต้านในทางเทคนิคเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาทนะคะ ตัวที่สองนะคะ ที ยู เอฟ ที่เราปรับเข้ามาแนะนำเก็งกำไรเก็งกำไรเหมือนกันนะคะ ตัวนี้อยู่ในกลุ่มอาหารซึ่งเรามองว่าน่าจะยังคงเป็นบวกต่อปัจจัยจากเรื่องภาวะน้ำท่วมอยู่นะคะ ราคาราคาพื้นฐานมอง หกสิบสี่ บาทนะคะ ก็เป็นตัวที่แนะนำเข้ามาเก็งกำไรนะคะ ปิดประชุมในส่วนของเอ่อกลยุทธ์หุ้น